بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สวัสดีพี่น้องประชาชนชาวไทยที่รักและเคารพทุกท่านครับ ท่ามกลางสถานการณ์ที่สังคมไทยมีความขัดแย้งทางความคิดในระดับที่รุนแรง และภาวะที่ขั้วขัดแย้งหลักทางการเมืองยังไม่สามารถบรรลุซึ่งแนวทางที่ได้รับการยอมรับร่วมกันในการคลี่คลายวิกฤตและการปฏิรูปการเมืองซึ่งมีความเสี่ยงที่จะเกิดความแตกแยกในระดับที่รุนแรงยิ่งขึ้นนั้น พรรคเพื่อสันติในฐานะพรรคการเมืองหนึ่งของประชาชนชาวไทยที่มีความห่วงใยอย่างยิ่งต่อสถานการณ์ของชาติบ้านเมืองในเวลานี้ และมีเจตจำนงที่จะมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาและจรรโลงสิ่งดีงามให้กับสังคมร่วมชาติ ขอแสดงจุดยืนและเสนอแนะแนวทางการคลี่คลายวิกฤตการเมืองดังนี้ 1. พรรคเพื่อสันติตัดสินใจส่งผู้สมัครลงเลือกตั้งเพื่อปฏิบัติหน้าที่ของพรรคการเมืองและเพื่อยืนยันจุดยืนในการยอมรับและเคารพกติกาที่วางไว้ตามแนวทางของระบอบประชาธิปไตยโดยไม่ได้มีเจตนาที่จะสนับสนุนหรือรับผลประโยชน์จากกลุ่มการเมืองขั้วใดขั้วหนึ่งแต่เล็งเห็นว่าการยึดมั่นและเคารพในกรอบกติกาที่ได้วางไว้นั้นจะเป็นประโยชน์ต่อภาพรวมของการรักษาระเบียบของสังคมและเป็นปัจจัยสำคัญของการแก้ไขปัญหาการเมืองทั้งในระยะสั้นและระยะยาว 2. ในปัญหาเร่งด่วนว่าด้วยข้อเสนอให้เลื่อนวันเลือกตั้งนั้นพรรคเพื่อสันติเห็นว่าเป็นแนวทางที่ยอมรับได้หากสามารถป้องกันการเผชิญหน้าที่จะนำไปสู่การสูญเสียชีวิตและทรัพย์สิน แต่จำเป็นต้องมีการกำหนดวันเลือกตั้งใหม่ให้ชัดเจนและจัดเวทีหารือก่อนการเลือกตั้งโดยให้ทุกพรรคการเมืองและองค์กรที่เกี่ยวข้องยอมรับและให้สัตยาบันต่อสาธารณะร่วมกันว่าเมื่อเสร็จสิ้นการเลือกตั้งแล้วทุกฝ่ายจะดำเนินการปฏิรูปและปฏิบัติตามข้อตกลงที่ได้กำหนดไว้ พรรคเพื่อสันติขอเรียกร้องให้ทุกฝ่ายเริ่มต้นด้วยการมีความจริงจังในการรณรงค์และดำเนินกระบวนการเลือกตั้งให้เป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรม 3. ในประเด็นเกี่ยวกับการปฏิรูปการเมืองนั้นพรรคเพื่อสันติสนับสนุนข้อเสนอแนะของทุกกลุ่มที่เห็นว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งยวดที่จะต้องปฏิรูปกฎกติกาทางการเมืองโดยวิธีการที่เป็นไปตามครรลองของกฎหมายเพื่อเป็นบรรทัดฐานในการแก้ปัญหาในระยะยาว พรรคเพื่อสันติเห็นว่าการปฏิรูปจะต้องไม่ใช่เป็นเพียงแค่การคลี่คลายวิกฤตการเมืองเฉพาะหน้าเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจหรือขจัดคู่แข่งทางการเมือง ทว่าจะต้องคำนึงถึงการแก้ไขปัญหาที่เป็นต้นตอสำคัญของวิกฤตการเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาการทุจริตติดสินบนและการใช้อำนาจในทางมิชอบในการเอื้อประโยชน์เฉพาะกลุ่มที่ครอบคลุมทั้งในระบบการเมืองและระบบราชการทุกระดับ 4. เมื่อเป็นที่ประจักษ์ชัดแล้วว่าแนวทางที่ขั้วขัดแย้งทั้งสองได้เสนอนั้นต่างไม่ได้รับการยอมรับจากฝ่ายตรงกันข้ามพรรคเพื่อสันติมีข้อเสนอแนะ2ระดับดังนี้ 1. ระดับทวิภาคีระหว่างขั้วขัดแย้ง พรรคเพื่อสันติขอเรียกร้องให้คู่ขัดแย้งทั้งสองฝ่ายสร้างโอกาสในการเจรจาและประนีประนอมกันและขอให้ตระหนักว่าการทำลายให้ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดสูญสิ้นไปจากระบบการเมืองนั้นเป็นสิ่งที่ทำได้ยากและจะสร้างความอ่อนแอให้กับประเทศ 2. ระดับพหุภาคีพรรคเพื่อสันติขอเสนอให้บุคคลหรือองค์กรกลางที่ได้รับการยอมรับจากทั้งสองฝ่ายมีความจริงใจและไม่มีส่วนได้เสียกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้ามาเป็นตัวประสานและดำเนินกระบวนการสร้างความปรองดอง และเอื้ออำนวยให้เกิดกลไกในการปฏิรูปการเมืองที่เปิดโอกาสให้ตัวแทนของภาคประชาชนส่วนอื่นๆที่ไม่ได้สังกัดอยู่ในขั้วขัดแย้งได้มีส่วนร่วมในกระบวนการปฏิรูปที่จะเกิดขึ้นโดยเฉพาะบุคลากรและองค์กรด้านศาสนาที่เป็นผู้เตือนสติและให้ปัญญาแก่สังคมทั้งในส่วนของตัวแทนแต่ละศาสนาและองค์กรร่วมระหว่างศาสนาอาทิสภาศาสนสัมพันธ์เป็นต้นพรรคเพื่อสันติในฐานะที่เป็นพรรคการเมืองเล็กๆแต่ขับเคลื่อนด้วยเจตนารมณ์และวิธีการอันบริสุทธิ์ตามหลักคุณธรรมและจริยธรรมของอิสลามยินดีที่จะเข้าร่วมในกระบวนการปฏิรูปการเมืองและการสร้างความปรองดองที่จะเกิดขึ้นและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นฟันเฟืองหนึ่งที่จะมีส่วนช่วยในการเตือนสติสังคมและส่งเสริมให้คนดีความดีงามรวมทั้งสติปัญญาที่มีอยู่ในสังคมไทยสามารถกอบกู้ให้ประเทศไทยผ่านวิกฤตในครั้งนี้และสามารถอยู่ร่วมกันโดยสันติมีความสามัคคีและยึดหลักคุณธรรมเป็นพื้นฐานที่จะพัฒนาประเทศให้รุ่งเรืองอย่างยั่งยืนสืบไป วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
พรรคเพื่อสันติเพื่อสันติสุขของคนไทย